สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาเจอกันแบบนี้นะคะ ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษแน่เลย แป้งจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย Free Fire ฉลองครบ 6 ปีแล้วนะคะทุกคน เย้ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห Happy Birthday Free Fire ค่ะ ก็อยากจะให้ Free Fire นะคะ อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้เนี่ยไปนานๆ แล้วก็จัดกิจกรรมดีๆนะคะ แจกของฟรีๆให้น้องๆเนี่ยได้มีของใหม่ๆเล่นกันเยอะๆนะคะ รวมถึงพวกของแฟชั่นด้วยนะ แป้งขอแบบจัดเต็มเลย เอาล่ะ ไหนๆเนี่ย Free Fire เขาก็ฉลองครบ 6 ปีใช่ไหมทุกคน เขาเนี่ยได้ให้ของแป้งมา unbox ด้วยค่ะ นี่ ด้านหน้าเนี่ยนะคะ เขาจะเขียนว่า 15 กรกฎาคม 6 ปี รวมเพื่อนซี้ Free Fire โห เขารู้ได้ไงว่าวันนี้เนี่ยแป้งจะรวมกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะ มาเล่น Free Fire กัน งั้นเริ่มการ unbox เลย แกะโบกมาแล้ว อุ้ย ของชิ้นแรกนะคะ เป็นหมวก oh my god ดูสีสันคือสดใสมากนะ นี่ ด้านบนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเลข 6 ปีด้วยนะ เป็นการฉลองครบ 6 ปี แล้วมีอะไรอีก ก็จะมีเป็นแก้วนะคะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ต้องการแก้วน้ำเอาไว้สำหรับแบบกินน้ำหน้าคอมอยู่พอดีเลย นี่เลย ก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ เก็บความเย็นนะ ข้างหน้าเขียนว่า Free Fire ด้วยน่ารักมาก และของชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นเสื้อยืดอันนี้เลย มีคำว่าแก๊ง Free Fire 15 กรกฎาคม 6 ปี รวมเพื่อนซี้ Free Fire ว้าว ขอบคุณมากเลยค่ะ อุ้ยยังไม่พอนะคะ นี่มีถุงผ้าลาย Free Fire ด้วยค่ะ คือสีน่ารักมากเลยนะ สีแบบเข้ากับหมวกมากด้วย เฮ้ย ยังไม่หมดทุกคน มีการ์ดด้วยโห ข้างในนี่นะคะ เขียนว่า thank you ถึงเพื่อนรักขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของ Free Fire มาตลอด 6 ปี มาอยู่ด้วยกันอีกนานๆนะ โอ้ยน่ารักมากเลย ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ box set น่ารักน่ารักจากทาง Free Fire ฉลองครบ 6 ปีด้วยค่ะ และไม่ใช่แค่เปิด box set อย่างเดียวนะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเขานะคะมีกิจกรรมให้น้องๆได้ร่วมด้วย ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาร่วมกิจกรรม fan art แล้วก็ส่งคลิป Happy Birthday Free Fire นะคะใน Facebook ของ Garena Free Fire เพื่อชิงรางวัลนะคะ เป็นทั้งเพชรแล้วก็ของที่ระลึกด้วย เห็นไว้ง่ายมากเลย ยังไงก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันดีกว่าค่ะ ว่าฉลองครบ 6 ปีเนี่ยมีอะไรเจ๋งๆบ้าง ไปเลยกันเลย เอาละค่ะเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดูนี่ ได้มาแล้วก็ใส่เลย
โอ้ยเหม็นว่าเหม็นคนบ้าเหอ
โอ้ย เอ็งหึง
อะไรเผลออะไรครับเผลอ
ซักก่อนซัก
เหม็นกลิ่น
อะไร
ก่อน
ของใหม่อ่ะ
เราไปซักก่อนไหม
ก็ทางทีมงานเขาส่งมาให้เราก็ใส่ซะเลยแหมอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยอยากเข้ามาเจอเพื่อนๆในเกมแล้วดูซิว่าแต่ละคนจะแต่งตัวแบบไหนกันบ้างเราไม่ได้เล่นกันมานานมากๆเลยนะแล้วตอนนี้นะคะคนที่เป็นผู้เล่นเก่าที่เคยเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยแล้วอยากจะกลับมาเล่นนะจะบอกว่าเขาเนี่ยมีของให้เพียบเลย
ใช่
จริงจริงจริงเพียบเลยอ่ะ
เราก็ได้ของเหมือนกันตอนที่เรากลับมาเล่นอ่ะ
ใช่เอ้ยอย่าเพิ่งพูดเยอะได้ป้าขอเชิญตี้ก่อนได้ป้า
เก็บเลย
ถัดไปดิครับมาดิมาดิ
เชิญมาเชิญมา
นั่งรถ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โ
มาครับอลัง
นั่งรถมาโ
ห
การงาน
ถ
โห
สร้างโอ้โหเป็นไง
รถสีทอง
สไลด์โชว์
เดี๋ยวนะนอกจากเขาแบบว่ามีของใหม่แล้วนี่คือโอ้โหเขาใหม่ทั้งชุดเลยนะเนี่ยดูดิ
ชุดมา
แหมจะไม่ให้ชุดจัดเต็มได้ไงเพราะว่าแป้งเนี่ยได้ไปถ่ายโฆษณากับทาง Free Fire มาซึ่งคอลเลกชันชุดแฟชั่นของที่แป้งใส่เนี่ยนะคะมันเป็นชุดแฟชั่น trap ค่ะมันจะปรากฏอยู่ในวิดีโอครบรอบ6ปี Free Fire นะที่แป้งเนี่ยได้ไปถ่ายร่วมกับปริมคุงนะคะมี GM อาร์โตด้วยแล้วก็มีดอร่าไบเฟิร์นนะสามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะวันนี้แหมจุ๊บแจงก็ใส่ชุดเหมือนน้องใบเฟิร์นเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ใช่จุ๊บแจงพี่สายครับผม
อ้าว เดี๋ยวนะฉันลืมดูชื่อแหมพี่กิตนี่แฟ้ชั่นสาวๆนี่ไม่เคยพลาด
โอ แน่นอน
ฉันขอโชว์มั้งได้ป้าทุกคนเขามีของอลังการฉันขอนิดนึงเหอะเอ้ย
เฮ้ย ปีกทองโอ้โห
โอ้สุ่มมาได้นะ
โอ้ ฉันไม่อยากให้โชว์คนเดียวอ่ะฉันจะเต้นแท็บทั้งหมดเลยแล้วกัน
สุดนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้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 โอ้โหอย่างเท่อะเสร็จแล้วมีนั่งบัลลังก์ด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปบอกกิจกรรมเพื่อนๆก่อนละกันว่าตอนนี้นะคะตัวเกมของ
ยาฮู
Free Fire เนี่ยฉลองครบ6ปีเขามีอะไรใหม่ๆบ้างและมีกิจกรรมอะไรดีๆให้ทุกคนเนี่ยมาตามล่าของกันบ้างค่ะ ซึ่งกิจกรรมเจ๋งๆนะคะในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ฉลองครบ 6 ปีรวมเพื่อนซี้ Free Fire นะคะมีเยอะมากๆเลยแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถมารับของฟรีๆได้เพียบนะคะอย่างแรกเนี่ยที่แป้งอยากแนะนำนะนั่นก็คือการแจกฟรีปลุกพลังอโลกนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถเข้าเล่นเกมนะแป้งเล่นไปทั้งหมด3รอบก็ได้ตัวละครตัวนี้มาเลยค่ะนี่ใครยังไม่มีนะมาเล่นเลยฟรีๆเลยง่ายๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะไม่ได้แค่ตัวละครอย่างเดียวนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีตราปลุกพลังให้เราได้ร่วมเก็บด้วยค่ะนี่เห็นไหมก็เล่น5ตา10ตานะคะฆ่าศัตรูกี่ตัวทำภารกิจตามที่เขาบอกนะก็สามารถรับได้เลยกิจกรรมนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่30มิถุนายนนะคะจนถึงวันที่23กรกฎาคมปี2566นั่นเองค่ะ และถ้าใครมีเจ้าตัวอโลกแล้วนะคะและอยากแลกรับชุดสุดเก่งของอโลกเนี่ยก็มาที่กิจกรรมต่อไปเลยค่ะเริ่มวันที่นะคะ7กรกฎาคมจนถึง23กรกฎาคมนะคะนี่เลยทำภารกิจเพื่อที่จะแลกโทเค็นนะคะแล้วก็เอามาแลกเป็นเจ้าชุดสวยๆเท่ๆแบบนี้ได้เลยค่ะโอ้ เอาจริงๆป้าพวกเราเล่นไปแป๊บๆเนี่ยก็ได้แล้วนะ
อืม
เดี๋ยววันนี้ฉันคิดว่าฉันได้ทั้งชุดแน่นอนอ่ะเพราะว่าเราจะเล่นกันทั้งคืน
โอ้โหโอเคครับ
โอ้โฮ
นี่
ผมจัดไปครับผม
ปั๊มยาว
ก็มาสิครับ
ตามคอนเซปต์ที่เขาบอกว่ารวมเพื่อนซี้ Free Fire ครับผม
เออ
ยังไม่พอยังไม่พอใครนะคะที่แบบเฮ้ยอยากได้ท่าปักธงจังเลยนี่มีหลายๆคนเรียกร้องมากๆเลยนะตอนนี้เนี่ยเขามีท่าปักธงมาแจกอีกแล้วนะคะเป็นท่าปักธง clan
เฮ้ยเราทำไงอยากได้ปลาทองแคนนะอยากได้อยากได้
ท่าปักธง clan เนี่ยนะคะก็จะได้รับเมื่อทำการชนะการแข่งขัน Free Fire ก็มาดิครับซีซั่น2ยังไงล่ะเขาเปิดรับสมัครแล้วนะตั้งแต่วันที่19กรกฎาคมนะคะจนถึงวันที่22กรกฎาคมนี้ยังไงก็ไปสมัครกันเยอะๆนะคะทุกคนท่าเนี่ยอย่างเท่เลยอะโอ้โหบอกเลยมีแต่คนถามหาท่าเนี้ย และสุดท้ายนะคะของที่เจ๋งที่สุดที่แป้งคิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องหามาให้ได้เลยนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์ครบรอบ6ปี Free Fire ค่ะจะได้รับในการทำภารกิจนะคะในวันที่17กรกฎาคมนะคะถึงวันที่21กรกฎาคมปี2566ด้วย ยังไงก็อย่าลืมนะคะห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยและสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ชุดแบบเท่ๆเจ๋งๆแบบแป้งนะคะที่เหมือนในโฆษณาใน Free Fire เลยนะก็สามารถมาแลกรับนะคะในนี่ Booyah Pass ได้เลย ก็จะเป็น Trap Party 6 ปีนะคะก็จะมีชุดที่ปิมคุงใส่นะอันนี้จะบอกว่าตอนที่ไปถ่ายโฆษณาเนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจมากนะเพราะว่าชุดของเขาทำเหมือนในเกมมากๆนะคะแล้วก็สนุกมากๆเลยได้เจอเพื่อนๆนะปิมคุงใส่หน้ากากแบบนี้ด้วย แล้วก็ชุดของพี่แป้งเนี่ยน่าจะเป็น Pass Level 10 นะคะแบบนี้เลยอุ้ยสวยคือได้ทั้งชุดเลยอะทุกคนคุ้มมากๆสวยมากๆเลยแล้วก็เป็นตัวที่แป้งชอบด้วยนะคะตัวน้อง Moco โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะโหเราพูดกิจกรรมกันไปค่อนข้างเยอะและเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเรากลับมาเล่นนะขอเคาะสนิมตัวสักหน่อยว่าพวกเราจะสามารถยิงได้กี่ตัวใครยิงได้น้อยกว่าโดนแน่
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ย มาเลยมาเลย
ไปครับ Let's go ว้าวขอเต้นสักหนึ่งแมตช์สิพี่ไม้ขอเต้นสักหนึ่งแมตช์
เต้นเอาชัยมา
เออเออวู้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 
เฮ้ย
ผมว่าชนะแน่
<laughs> จะชนะหรือเปล่าไม่รู้ลีลาดีไว้ก่อน
ไปเลย
เย้ เย้โอ้โห นี่มันเครื่องบินหรืออะไรเนี่ยดูเขายิงกันใหญ่เลยเอาล่ะเราจะปล่อยพวกนายลงภายใน5 4 3 2 อุ้ยเกาะสวรรค์เกาะสวรรค์
โอ้โฮ
ไวจัง
ว้าว
แต่พวกเราไม่ได้อยู่นะ
เอ้ยเราอยู่นอกเครื่องบินนะจ๊ะ
ใช่เรามีเครื่องบินส่วนตัวของพวกเราเองมา
เราจะไปที่ไหนดีนะ
ให้จุ๊บแจงเลือกเลยอยากจะไปที่ไหนก็จัดไป
จะเอาอันนี้เลยดีกว่าเขตบิซามากิบิมาซากิ
อ่า
อะไรบิสมากิสมาสมาเฮ้ย
เขตบิมาซากิ
บิมาสกินะครับผม ไอ้บิมาสกิมันใกล้ๆกับจุดชุบเลยนะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแป้งเอ้ยโอ้โหนั่นป้ายบิลบอร์ดโอ้โห
เฮ้ย
ไหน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 
ไปหนูไปหนู
มีแป้งด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บของแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
แยกดีกว่าแยกแล้วแยกแล้ว
เฮ้ย ต้องบอกเลยว่า ฉลองครบ6ปีเนี่ยนะคะเขาไม่ได้มีแค่ชุดใหม่เท่านั้นนะเขามี skin ปืนใหม่ด้วยซึ่งมันจะเป็น skin ปืนของ MP40 นะคะก็แป้งมีด้วยเดี๋ยวแป้งขอหาก่อนนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ตอนนี้ถ้าคนมานี่พร้อมยิงมากครับ เฮ้ยมีคนมาจริงมีคนมาจริง
เฮ้ยมีใครยิงมีใครยิง
ตรงแป้งเหรอตรงแป้งเหรอ
ต้องหนูโอ้ยมันมาแล้วว้าว
โอ้อยู่ห่างกับแป้ง
นู่นอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านพี่ไอโดนปะ
เรียบร้อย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 
เฮ้ยเหรอ
อุ้ย
ล้มล้มล้ม
โอเคโอเคโอเคจัดไปโหเขาแก้ผ้ามาด้วยเนี่ยยิงตูดตุ๊ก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 โอเคครับเรียบร้อย
นาย อ้าวอุตส่าห์ฉันจะอุตส่าห์จะฟัน
ฉันไม่ให้นายฟันหรอกนะ อุ้ย airdrop ตกต่อหน้าฉันเลยตามมาตามมาตามมาทุกคน
ไปเอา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 ของดีชัวร์เผื่อ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
มีของดี
เฮ้ยมีคนเอาโดรนมาทุกคนหลบทุกคนหลบ พวกเรากำลังจะโดนจั
มันไม่รอแล้ว
เฮ้ยมันมีคนพี่แป้งเห็นป่ะสองคนตรงนั้นน่ะ
บ เห็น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 อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ตรง airdrop เลย
มันก็โดนเห็นเหมือนกันก็โดนเห็นเหมือนกัน
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เอาเลยเอาเลย
รอผมด้วยกำลังไป
เห็นเห็นเห็นทุกคนมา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 
มาอยู่มาอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ล้มไหมล้มไหม
ล้มหนึ่ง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 
ล้มล้มล้ม
โอเค
มีอีกเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
มีสองคนนะเขามากับเพื่อนนะ
โอเคเดี๋ยวผมหาอยู่ว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า
โอเคตาย นี่นะคะเป็นวิดีโอที่เขาจัดทำขึ้นมาฉลองครบ6ปีนะทุกคนก็ข้างในนะคะก็จะมีทั้งแป้งทั้งปิมคูนะคะทั้งน้องใบเฟิร์นนะแล้วก็มี GM อาโตะด้วยนะคะดูดิอุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยเหมือน
อุ้ยเขาสวยเนาะคนนั้นน่ะ
น้องคนกลางใช่ไหม
คนที่ชื่อปิมคุงอ่ะ
ผมขาวอ่ะผมขาวหน่อยอ่ะ
คนปิมคูเหรอโอเคได้ ฉันยอมเฮ้ยเจอคน
ตรงไหนแก
ทิศ
ไหนไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทิศ120
แล้วที่โล่งด้วยตรงเนี้ย
คาถานินจา นารูโตะ มาแล้ว
นั่นขึ้นปุ๊บโดนปั๊บขึ้นปุ๊บโดนปั๊บ
มันมาหาเขามันมาหาเขา
ล้ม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 
เป็นไงเป็นไง
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
โอเคยอดเยี่ยมครับ
พี่แป้ง
ว่าไง
195
มี ตรงพี่มีหนึ่ง อย่าเพิ่งหนีน้อง โอเคตาย มีอีกไหม
ตรงขอบวงเลยพี่ตรงขอบวงอะเมื่อกี้
โอเคขอบงนะ
สมกับชื่อจุดพีคนะฮะตรงนี้จุดพีค
มันพีคจริง มีข้างหลังตรงนั้นอีกตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยมันรอบด้านเลยนะจุดแดงๆดูดิ
ใช่ใช่เหมือนแบบว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่แบบคนมันจะมาเยอะๆอะ แล้วมันอยู่ในวงด้วยใช่ไหมตรงเนี้ย
พี่แป้งระวัง
ใช่ใช่
หลังหินหลังหิน หลังหินที่240
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ my god
พี่แป้งเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน
โอเคโอเคเอ้ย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 
เฮ้ยมันมามันมามันซ้ำมันมาซ้ำระวัง
จอยยิงไปก่อนจอยยิงไปก่อนจอยยิงไปก่อน
มีแล้ว
เอาไว้กลับมาหน่อย อ้าวต่อไปล้ม
โอ้โอ้ตายตาย
แต่ช่วยพี่แป้งก่อน
ล้อมล้อมได้ล้อมได้
เฮ้ยมันเฮ้ยมามันมาระวังคุณแจง
ไอ้จอข้างหลังจอข้างหลังข้างหลังจอ
เรียบร้อยหมดทีม
เซอร์ไพร
ไม่เห็น
ส์
นี่เราจะชุบพี่แป้งเลยอ่ะ
โอ้โห อะไรกันเนี่ยคือแบบเมื่อกี้จุ๊บแจงกันแล้วโอ้โหโคตร jump scare
โอ้โห
ไปเลยรอบนี้เราจะไปลงที่บาซิเรีย
ยาฮู
ไป หมายถึงนี่ไอ้เจ้าแมวไปได้แล้ว แยกจ้าแยกจ้า อุ๊ยฉันจะไปลงตรงไหนดีล่ะ
ของเข้าบ้านใหญ่
โอ้ยพื้นที่นี่คือแบบฉันเอาบ้านนี้ดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นบ้านหินนะฟลินสโตน พูดเยอะนะคะแถวนี้นี่บอกเลยนะว่าเดือดๆนะเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่มีคนลงเยอะจุดนี้
สุดพริก
ใช่มันพลิก
ไม่มีกระเป๋า
เฮ้ยมีคนลงมาพอดีเลยต่อหน้าต่อตา
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ฉันจะอยู่ ต่อหน้าต่อตาฉัน
ยิงเลยอย่าให้มันได้ของพี่
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นทำไมฮึ
เฮ้ยคนเพียบเลย
ฮะมันลงตรงนี้เหรอ เมื่อกี้ฉันจะบอกเลยนะว่าเขาเพิ่งห้อยลงมาเลยอะ โอเคจัดการแล้วใช่ไหมเอ้ยมีคนนึงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้มีนอกบ้านด้วยหนึ่งคน
อุ้ยเยอะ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 ตอนนี้เยอะ
จริงๆเลยนะ
โอเค นี่เขาเรียกว่าเป็นการเปิดประเดิมการฟาร์มของนะคะผม
ไอ้เพื่อนสนใจไปตู้โกดังเปล่า
ไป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 
แป้ง airdrop
นี่พี่กำลังเดินไป airdrop อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีคนหรือเปล่านะต้องดูดีๆนะ
อาจจะ
ลองลองมันใคร
มี
เฮ้ยมีหนึ่งคนมีหนึ่งคนฉันคิดว่าคน
คน
เฮ้ยมันยิงมามันยิงมา
แจงยิง
เฮ้ยมันหลบหลีกมันหลบจุกมันหลบจุกมันจะไปที่ข้างหลัง
เฮ้ยเออตรงนั้นตรงนั้นเออล้มไปแล้ว
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยเปิดแล้ว
ได้ของอะไร
ไปเอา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 
เอาเข้าตัวเองเลยเอา
เฮ้ยของในตัว
อยู่ดีมันเข้าเองหมดเลยเอาอยู่ดีมันเข้าหมดเลย
ได้กออุ้ยกอซ่าฉันอยากได้กอซ่า ฉันเอากอซ่าดีกว่าฉันเอากอซ่าดีกว่า
เอ้ยนายทำมานี่นายเห็นตู้ข้างหน้าในแผนที่มาสีเหลืองๆอ่ะ
เห็น
เรามีกุญแจเปิดเรามีกุญแจเปิด
จริงเหรอมันเป็นโกดังนะ
เฮ้ย เปิดเฟี้ยวๆหน่อย
ใช่มีกุญแจเปิด
เขาบอกว่ามันต้องใช้คีย์การ์ดอะ ต้องให้ทุกคนมาดูก่อนว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นโกดังแล้วดูข้างใน
ตาเปิดแล้วนะ
โอ้โหโอ้ my god
อู้ คลังแสง
อุ้ย
อุ้ยของดีของดี
เปิดเลย
โอ้มียามียามียามีเยอะ
อุ้ยปืนเยอะๆเลย
ปืนทอง
มีอะไรอีกตรงนี้ เอาจริงๆว่าแบบใครที่ไม่มีพวกกระสุนนะหรือว่าเกาะดีๆนะสามารถมาหาตรงนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ของครบอ่ะ
ใช่
มัน
เฮ้ยคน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 
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าแดงแดงแดง
เฮ้ยคนชนชนชนไม่กี่ชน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  เอ้ยขอไปด้วยได้เปล่าจ้าเอ้ยพี่กินอะไรอ่ะพี่กินอะไรอ่ะ
มันโดดล้อม
นั่นนั่นนั่นมันจะเดินเข้าไปตรงนั้นแล้วชนพี่กินชนมันเน้นเน้น
โอ้โห
โอ้โห
เออ
ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย
แต่ยังไม่ตายแต่ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตายใช่ไหมเหรอ มาพวกเราจัดการวู้ฮู้
ลุม
โอเค
เขาจะมาชุบเพื่อนนะเนี่ย
จริงเหรอเออใช่เพราะว่าเขาอยู่จุดชุบเลย
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนตรงนั้น airdrop
ตอนนี้เหลือ10คนนะฮะเราอาจจะได้เป็นแชมป์
เฮ้ยบ้า ไม่ได้คาดหวังนะเนี่ยไม่คาดหวังนะทุกคนอย่าลืมนะยิงให้ได้นะ
ใน10คนที่เหลือ4คนเราเนี่ยเก่งสุดนะ
โน่นเขาอยู่ริมบ้านเขาอยู่ริมบ้านฉันวิ่งไปหาแล้วเบรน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  ตาเอ๋เอ้า เฮ้ยเขาไปไหนแล้วอะ เฮ้ยเขาอยู่นี่
ยิงดิยิงได้ไหม
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ โอเคตาย
ฉันเห็นหรือเปล่า
ยิงเลยนะเก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อน
แบบ
โหเลิกเก็บเห็ดได้ปะ
<laughs>
ไปเข้าวงครับตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมดกี่คน5
เฮ้ย
คนสุดท้าย
เราสี่แล้วนี่
เอาก็อีกคนหนึ่งนี่
เฮ้ย
คนที่ผมเห็นนั่นสินะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปล้ม
อย่าบอกนะ
เอ้า
วู้ฮู้
อะไรอ่ะ
เขาโดนวงบีบตายเย้
เอาจริงเหรอ
เอา
ใช่
โดนวงบีบตายเหรอไม่
ทำไมอ่ะ
<chuckles> เขาเข้าวงไม่ทัน
เฮ้ย
<chuckles>
แบบนี้ก็ได้เหรอแล้วที่เราฟาร์มมายังไม่ได้ทันได้ใช้เลย
ปามาทำไมเนี่ย
โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้ฉันว่าเราแบบฟาร์มกันเยอะไปอ่ะข้าวก็ได้น้อย ครั้งนี้เราลงจุดพีคบ้างดีกว่าปะ
โอ้พีคๆกันนะ
จุดพีค
จัดไป
ผมลงแบบไม่มีอะไรเลยใช้หมัดต่อย
เฮ้ย ไม่อย่าดูถูกจุดพีคเพราะว่าจุดพีคนี่มีป้ายโฆษณาของฉันฉันกะว่าจะไปถ่ายรูปคู่กับป้ายโฆษณาฉันสักหน่อย
ฉันขอแยกตัวแล้วกันไปแล้ว
อ๋อ
ฉันขอไปกับจุ๊บแจงเฮ้ยมีคนลงกับเรามาคนนึงนะ
แม่งบ้านใหญ่
มีคนนึงนะจ๊ะมีคนนึงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ไปละบาย
รีบรีบฟาร์มรีบฟาร์มเอ้ยมีคนเอาส่งโดรนมาดูนะ
โอ๊ย
เฮ้ยมีคนที่โดน
กลับมานี่ไอ้ชาย ไอ้ชายกลับมาก่อนไอ้ชาย
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วตัดการซ้ำเลย
ผมยิงโดนพังแล้ว
ตรงทิศ W ทิศ W พี่มีคน
ยิงโดนพังไปแล้ว
ทำไมเขาอึดจังอะฮะ สงสัยเขากินเห็ด ถ้าจับพีแล้วเราลองลงไป ยามาซากิไหม
บิมาซากินะโอเค
ขนมปัง
อร่อย
เฮ้ยคน
ขอพายไก่นะ
พี่แป้งพี่แป้งเติมเลือดดิ
โอ้โห ไอ้ฉันขอโทษแล้วฉันนึกว่าฉันถือปืนอยู่
พี่ยิงให้แล้ว
Sorry guys แล้วเมื่อกี้คือฉันหวดหมัดใส่เขาแล้วจะปุ๊บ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 
มีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมเนี่ย
Thank you very much
มีอีก
ฉันขอเข้าไปในด้านก่อนขอคิวแป๊บ ตอนนี้เรามาที่เขตของบีมาซากินะคะมีหนึ่งคนนะอยู่ตรงนี้มีหนึ่งคนอยู่ตรงนี้
จัดเลยครับผม
โอ้ยมีเยอะมากมีหลายคนเลย
โอเคงั้นรีบไป
โอ้ยแล้วฉันกระสุนน้อยมาตรงนี้เร็ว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 
เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะอยู่บนเนินแป๊บนึงพี่ไม้เดี๋ยวจะมาช่วย
โอเคโอเคหลบอยู่ในพุ่มหญ้าก่อน
มันจะมาช่วยเพื่อนมัน
โอเคโอเค
จะขอกระสุนแป๊บ
ข้างบนข้างบนสองคนสองคนข้างบนสองคนคนนี้น้อยข้างหลัง
โอ้ my god ตรงนั้นเป็นไงบ้างสถานการณ์ดีไหม
กำลังไปช่วยทำไม
หนูตื่นเต้นน่ะหนูไม่ได้เล่นมานานน่ะแต่ว่าพอรวมกับเพื่อนๆมาเล่นกันอีกครั้งนี่คือแบบอย่างมัน
แน่นอน
ข้างล่างทุกคนข้างล่างเห็นจุดไหม
ต้องบอกเลยว่ามันหยดสิง โอเคพี่ไม้จัดการก่อนฉันขอกินเห็ดก่อนฉันหิว
แม่งระวังข้างหลัง
ไอ้ข้างหลังหนูข้างหลังหนู ระวังระวัง
ข้างหน้าคนหนึ่งเห็นปะเขาเราวิ่งออกจากรั้ว
แม่งยิงไป
มันไม่ตาย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตาย
เย้
เอ้า บูย่าเฉย
โอ้ย โหยแบบนี้สิรวมเพื่อนซี Free Fire โอ้โหพี่กิจยิงไป10ตัว
สุดยอด
พี่ไม้ยิงไป6จุ๊บแจงยิงไป4ส่วนแป้งยิงไป3ตัว
ผมกลัวพวกคุณตายผมมันวิ่งตามหลังพวกคุณผมก็เลย
นี่ไง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แป้งอ่ะสนับสนุน5ตัวหรือว่าเป็นสายแอสซิส
เออก็ยิง
ใช่ เห็นไหมล่ะไม่ว่าเราจะเล่นกับเพื่อนนะคะไม่ว่าตาไหนๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะสนุกเป็นก๊วนเป็นแก๊งกันได้นะคะก็ลองมารวมเล่นกันดูนะคะเป็นเพื่อนซี Free Fire เลยโห บอกเลยนะว่าใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้เล่น Free Fire มานานแล้วกลับมานะคะก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะและแถมเขายังมีกิจกรรมแจกของแบบนี้ตลอดเลยคือแป้งอ่ะไม่มีตัวละครตัวนี้สักพักหนึ่งเขาก็มีมาแจกอย่างเจ้าตัวอโลกนะคะที่เราได้ทั้งปลุกพลังแบบฟรีๆด้วยนะแล้วก็ยังได้ชุดสุดเก่งของเขาด้วยนะคะก็ลองมาทำกิจกรรมกันได้นะและที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมนะคะเมื่อกี้ที่พี่แป้ง unbox Free Fire ไปฉลองครบ6ปีใช่ไหมเขาก็มีกิจกรรมดีๆนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมกันส่ง fan art นะคะแล้วก็ส่งคลิป Happy Birthday Free Fire ใน Facebook ของ Garena Free Fire ชิงรางวัลเป็นเพชรนะคะแล้วก็เป็นของที่ระลึกด้วยยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆเลยนะคะอ่ะทุกคน Happy Birthday Free Fire กันหน่อยแล้ว
ก็ Happy Birthday
Happy Birthday
Happy birthday
6ปีแล้ว
เย้ก็ขอให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราเล่นกันเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย
เอาเต้น้
ไปโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเมื่อกี้ฉันยังไม่ได้โชว์เลยอ่ะฉันได้ MP40 มาเนี่ยเป็น skin ขอโชว์นิดนึงแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
ไหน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 โชว์โชว์
รูปร่างมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนคือหาไม่เจอเลยแต่มันเท่มาก ก็จะเป็น MP40 โฮโลแกรมนะทุกคน สวยมาก แล้วก็ยังมีเป็นดาบคาตานะของ Trap ด้วยนะคะ คาตานะโฮโลแกรมแบบนี้เลย อย่างเท่อะแล้วก็ยังมีพวกแบบว่า skin สวยๆนะคะของ Trap อีกตั้งเยอะเลยนะคะ ก็ลองไปหาจับจองกันได้นะ ตอนนี้สามารถซื้อกันได้แล้วนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเพื่อปลดล็อกก็ได้ แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆให้เล่นอีกเพียบเลย เอาล่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย